ที่ต้องที่เดือดร้อนกันอยู่มากก็คือเรื่องการรักษาพยาบาลไปเถอะ อืมสถานที่อื่นนั้นก็มีสถานีอนามัยจันหนึ่งจันตรองประจำตำบลแต่ที่ตำบลบ้านเชียงนี่
ไม่มีสถานีอนามัยเลยผู้ใหญ่
สถานีมีแต่ไม่หม้อ ฉันไม่ไปอยู่มันลำบากเกินไปตึงไม่ได้หม้อไปอยู่วันแรกกูก็ได้แล้วเหรอ ข้างข้างท่านี่มันรกเกิน
โอ้คือยังไม่มีเจ้าหน้าที่ไปอยู่ที่นั่น
ครับก็ว่าเร็วๆนี่เหมือนกันนะเราตอนนั้น
แล้วเวลาเกิดการเจ็บไข้ได้ป่วยล่ะ
ก็ช่วยกันตามภาษาชาวบ้านคือสมุนไพรที่ใช้กันมาแต่กลางบรรพบุรุษ
โอ้หายไหมผู้ใหญ่
ตายมั่งตายมั่งปนปนมัน ถ้าเกิดเจ็บกายได้ป่วยตัวร้อนมากก็ต้มรากหมากรากพร้าว
โอ้มันเป็นสมุนไพรใช้ได้
ใช้ได้ว่าจะรากหมากรากพร้าว
ถ้ามันไม่หายล่ะ
ไม่ให้ก็ใกล้แล้วต้มรากพร้าวรากหมากกันเลยล่ะ
แต่ถ้าคนมันป่วยหนัก
ป่วยหนักก็ร้อนกล้าเนี่ยต้มหัวกล้าหัวกลุ่ม แต่ร้อนกลุ่มก็ต้มหัวกลุ่มหัวกล้าต้องจริงนั้นอยู่กันแบบนั้น